นุ่มอ่ะ
ป้อนหน่อย
เด้งดึงเลยอ่ะ ดูดิ โอ้ย โอเค ไป
คุณมาถึงแล้ว
เนี่ยเหรอ ไหนดู
แล้วร้านชีสเค้ก มีแล้วเค้กอย่างอื่นมีไหมคะ
ของสดเดี๋ยวพี่เอาให้ดู
โอ้ มีหลายอย่างเลย
อันนี้ butter cake เป็นหน้าครีมครึ่งแยมครึ่งค่ะ
อันนี้ อะไร อ๋อ
บราวนี่
บราวนี่
อันนี้ชีสบลูเบอร์รี่
มีอะไรนะ ทอฟฟี่เค้กมีไหมคะ
วันนี้ไม่มี
รอ
นายมาเอาไหนดี
เอาอันนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ ของแห้งรับไหมคะ
ของแห้งรสสับปะรดคุกกี้ เอาคุกกี้เนยแล้วกันค่ะ
เพิ่มอะไรอีกไหมคะ
แค่นี้ค่ะ นี่ได้แล้ว ได้แล้ว
อ้าว
ได้แล้วชีสเค้กคุณใหญ่นะคะ นี่ของดีเมืองนครนายก เดี๋ยวเราจะมาดูกัน เพิ่งลงไปเอามาเมื่อกี้เลยนะคะ นี่ เปิดมา นี่
กี่ชิ้นอ่ะ
มีทั้งหมด 12 ชิ้น
12
ก็จะมีชีสโรยข้างหน้า แล้วก็มีน้ำตาล แล้วก็เป็นเนย เดี๋ยวเรามาชิมกัน
กล่องเท่าไหร่ครับอันนี้
กล่องละ 180 บาทค่ะ
ตกชิ้นละเท่าไหร่10 กว่าบาท
อุ้ยนุ่มมากอ่ะ
ขอกินหน่อยป้อนหน่อยป้อนหน่อย
ตกชิ้น10 กว่าบาท
อุ้ยสัมผัสแรกคือแบบนุ่มมาก เนื้อเค้กแบบ
อืม
ดูดิ
นุ่มยุ่นยุ่น
อุ้ย นุ่มอ่ะ
ป้อนหน่อย
เด้งดึงเลยอ่ะ ดูดิ โอ้ย อ่ะปอนจะได้ก่อน
อืมโอ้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 โหนุ่มไหม
นุ่มอ่ะป๊าลอง
นุ่ม
ป๊ามา
ตา
อ่ะป๊าลองมั่ง
อืม อืมนุ่ม
นุ่มใช่ไหม
นะ
มาลองมั่ง
นุ่มเด้งๆนะ
นุ่ม แล้วก็
มีความ
มีเกล็ดมันคล้ายๆเค้กมันเหมือนกับเนยสดเนาะ
กรุบกรุบ อืม คล้ายๆเนยสดมีน้ำตาล
แต่เนื้อเค้กเขาแบบ นุ่มอร่อย แล้วก็มีโรยชีสข้างหน้ามาด้วย
มันไม่ใช่นุ่มละลายอย่างนั้น
แล้วก็ มันไม่หวานมาก
ไม่หวานเห็นว่ามีน้ำตาลนะแต่มันได้แค่ความกรอบไม่ได้หวาน
ตัวเนื้อเค้กเขาไม่ได้หวานมาก เขานุ่ม
อืม
แล้วก็ได้ความหวานจากหน้าเนยน้ำตาล
ใช่ ในน้ำตาล
อร่อย
อื
มานครนายกก็
ม
ห้ามพลาดนะคะ
กระทิงหายไปครึ่งชิ้นอ่ะ <laughs> ทุกคำอร่อย
โอเค บ๊ายบาย
อืม
นี่เขาก็จะมีเป็นตัวเค้ก
กินข้าวกันเถอะ
บัตเตอร์เค้ก แล้วก็เค้กแยมอย่างนี้ อย่างนี้ลบหนึ่งก็ 150 บาทนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วก็คุกกี้